อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เป็น simple phenolic ใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็น Coumarin ก็คือ ซี หก ซี สาม นี่ ซี หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม ซี สาม เป็น เป็นโครงสร้างของ Coumarin อ่ะ ตัวยกตัวอย่างของ Coumarin ก็คือ dicumarol ได้มาจากต้น sweet clover นะคะ อยู่ในวง Fabaceae Fabaceae ตัวนี้ใช้เป็น ยาลดการแข็งตัวของเลือด เป็น anticoagulant สาเหตุที่เขาเจอนะคะ เนื่องจากว่ามีวัวเนี่ย ไป ไปรับประทานไอ้ต้น sweet clover แล้วทำให้เกิดเลือดออกภายในแล้ววัวก็เสียชีวิต อ่ะพอเราศึกษาเนี่ยค่ะ เราก็เอามาประยุกต์ใช้ว่า อ๋อ มันทำให้เลือดไม่แข็งตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอามาใช้สำหรับคนที่เลือดแข็งตัวง่ายเกินไป หรือว่าคนที่เราไม่อยากให้เลือดเขาข้น หรือว่า เกาะกลุ่มกันมากนักนะคะ เราก็เอามาพัฒนาต่อจาก dicumarol ตัวนี้ พัฒนาให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ก็คือวาฟาริน ตัววาฟารินเนี่ยค่ะ ใช้ในการ รักษาอาการแบบหลอดเลือดอุดตัน หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยเขาก็จะรับประทานวาฟารินนะคะ เพื่อให้เลือดเนี่ย มันเหลวขึ้น โอกาสที่ มันจะตกตะกอนหรือว่าอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยก็น้อยลงนะคะ แต่คนที่กินวาฟารินหรือว่าทานวาฟารินอยู่ เขาก็ต้องระวังเนื่องจากถ้าเขาเลือดออก เขาจะ หยุดยากกว่าคนปกตินะคะ คนที่ รับประทานยากลุ่มนี้หรือว่าได้สารไดคูมารอลเนี่ย ก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ถัดมา อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่ม xanthone ซี หก ซี หนึ่ง ซี หก ซี หก นะคะ ซี หนึ่ง และ ซี หก ตัวนี้เนาะอ่ะตัวนี้นะคะ อย่างแรกคือเราอ่ะสกัดมาจาก เปลือกของมังคุด mangosteen ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสารที่เราสกัดได้นะคะ เราเรียกมันว่า alpha mangostin กับ gamma mangostin ตัวนี้มีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียบางชนิด อย่างเช่น H. pylori H. pylori อยู่ในกระเพาะอาหารเรา ถ้ามีปริมาณมากเกินไป มันทำให้ร่างกายเราเนี่ยหลั่งกรดเยอะผิดปกติ ถ้าหลั่งกรดมากๆ ก็ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้นะคะ สอง ยับยั้ง P. acne ได้ P. acne ก็เป็นเชื้อที่ทำให้เกิดสิวบนผิวหนังเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ใบหน้าหรือว่าลำตัว อ่ะตัว mangosteen ตัวนี้ไม่ว่าเป็นอัลฟาหรือแกมมาเนี่ย ก็สามารถ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดการอักเสบได้ด้วย อ่ะดังนั้นจากการศึกษานี้นะคะ ก็ทำให้สารสกัด mangosteen เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ทั้งผสมในหน้ากากอนามัย เนื่องจากว่า เอ่อ หน้ากากอนามัยที่เราใช้ปัจจุบันเนาะมันก็จะมีการสะสมแล้วก็มีการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วทำให้เกิดสิวได้ เราก็เอาประโยชน์ของสารสกัดตัวนี้มาผสมในหน้ากากอนามัยซะเพื่อลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเราก็ จะเกิดสิวน้อยลงนะคะ หรือเอามา ผสมใน ตัวแผ่นปิดแผลทำให้แผลเนี่ยลดการอักเสบได้แล้วก็สมานได้เร็วขึ้นเนื่องจากมันมีทั้งฤทธิ์ลดการอักเสบอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียด้วยถ้าเราเป็นแผลเปิดอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะติดเชื้อจากภายนอกเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะคะก็ทำให้แผลเกิดการอักเสบมากยิ่งขึ้น ถ้าเราใส่สารสกัดตัวเปลือกมังคุดไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ลดการติดเชื้อ อ่ะถัดมานะคะก็เป็นกลุ่มของฟลาโวนอยด์ กลุ่มฟลาโวนอยด์ก็จะประกอบด้วยเนี่ยสามวงต่อกันอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น kaempferol ตัว kaempferol เป็นสารสกัดที่ได้มาจาก ต้นเปราะหอม นะคะนอกจากเปราะหอมแล้วนะคะก็ยังเจอในถั่วบางชนิดในใบชา ในผักโขมแล้วก็ในบรอกโคลีด้วยนะคะ ต้นไอสารสกัด kaempferol ซึ่งเปราะหอมเนี่ยอยู่ในวงขิงวงเดียวกับขิงนะคะก็คือ Zingiberaceae นะคะ ตัว นี้ก็มีความสามารถในการ มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาค่อนข้างหลากหลายเนื่องจากถ้าดูนะคะ kaempferol เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ pathway ต่างๆอย่างเช่นการแบ่งตัวเกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ replication นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับการต้านการอักเสบ เนี่ยเนาะเกี่ยวข้องกับการสร้าง interleukin พวกนี้นะคะเพราะฉะนั้น ไอ ตัว kaempferol เนี่ยก็นำมาใช้ในผู้ป่วยที่เกี่ยว เกี่ยวข้องกับการบีบตัวของหัวใจ โรคหัวใจขาดเลือดหรือว่า ลดคอเลสเตอรอลได้ แล้วก็ใช้เป็นยาต้านมะเร็งได้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับการแบ่งตัวด้วยเนาะก็เลยใช้เป็นยาต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ซึ่ง kaempferol ตัวนี้เป็นยาเอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช้เป็นยานะยังไม่ได้ใช้เป็นยาเราใช้เป็นอาหารเสริมก่อนนะคะ เราก็จะเป็นแค่ยาป้องกัน อาการเหล่านี้เฉยๆนะคะ อ่ะ ถัดมาตัวสุดท้ายของกลุ่ม phenolic compound ก็คือ stilbenoid stilbenoid ตัวนี้นะคะหรือว่า stilbene ตัวนี้ ตัวที่สำคัญก็คือ oxyresveratrol ตัวนี้นะคะ oxyresveratrol oxyresveratrol ได้มาจากไหนได้มาจากต้นมหาด หรือข้าวเย็นเหนือหรือว่าหม่อนก็ได้นะคะ ซึ่งตัว oxyresveratrol เนี่ยเราก็ นำมา ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ได้ แล้วก็อุตสาหกรรมยาได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเม็ดสีเมลานิน ตัวมหาด หรือว่าสารสกัดจากข้าวเย็นเหนือนะคะ ก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นเนื่องจากว่าเขาจะไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ในชั้นผิวหนังเนาะ อีกอันนึงนะคะก็คือ ไป ช่วยในการถ่ายพยาธิได้ เขาทำให้ มีการฆ่าพยาธิแล้วก็ขับพยาธิออกมาจากร่างกายนะคะ ทั้งพยาธิตัวตืดพยาธิไส้เดือนหรือว่าพยาธิเส้นด้าย เนาะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบต่อกันมานะคะ โอเค ถ้าแบ่งตาม second ถ้าแบ่ง secondary metabolite ให้เป็นกลุ่มต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่แบบตัวอย่างเล็กๆ ส่วนหนึ่งที่อาจารย์นำมา พูดมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะคะ แต่ ความจริงแล้วเนี่ย มันก็จะมีอย่างอื่นที่หลากหลายอีกเยอะมากมายนะคะ ก็ต้องถ้ามีใครสนใจก็ลอง ไปศึกษากันดูนะคะ มี paper มีงานวิจัยออกมาเนี่ย อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับ โดยเฉพาะสมุนไพรไทยหรือว่าในแถบโซนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีความหลากหลายค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้ายังไม่มีใครสงสัยเนาะถัดมานะคะในส่วนที่สองอาจารย์จะ มาพูดถึงเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่เรานำมาใช้ในปัจจุบันจริงๆ โดยที่แบ่งตาม แบ่งตามแอปพลิเคชันของมัน เมื่อกี้เราแบ่งตาม โครงสร้างใช่ไหม อันนี้เราตัดแบ่งตามแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะพูดใน แอปพลิเคชันเนี่ยใน ห้า รูปแบบ หนึ่ง คือยา สอง cosmetic สาม ตัวแต่งกลิ่นแต่งรสนะคะ แล้วก็เป็น sweetener แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสีที่ใช้นะคะ จากสีจากธรรมชาติที่เรานำมาใช้ อ่ะ จาก